โห บรรยากาศ
ยายชอบเนี่ยบรรยากาศลมพัดปลิวสวัยเลยไหมล่ะ
เฮ้ยยายเอ้ย
เออ
โคตรอิจฉาคนที่ <laughs> จะมาจองตรงนี้จังเลยวะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ บรรยากาศดีลมพัดเย็นสบายสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดเข้าไปเลยไอ้หนู
แต่หลักๆคือความสวยความพรีเมียมต้องยกให้โครงการของพี่หนุ่มนี่ป๋าหนุ่มจัดให้ใช่ไหม
อ่ะป๋าหนุ่มจัดให
นั่น้แหละโหนี่เข้าเข้ากันได้นะเข้ากันดีนะโอ้ยแต่ลมดีจริงๆดูดิดูลมดิ
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเข้ากล้องเลย วิวภูเขาแบบพรีเมียมของแถมเป็นสิบรายการยาย
เกินเกินสิบรายการไอ้หนู
โอ้โหเรียกได้ว่าแปลงนี้เหมาะกับคนที่ขยาดน้ำท่วมเป็นที่สุด
โอ้โห
สูงกว่าระดับน้ำทะเลตกสองร้อยเมตร
เออถ้าตรงนี้ท่วมนะยายก็ลอยคอไปดูไอ้เนี่ยทะเลอะดูแล้ว
แล้วมันรัศมีจากกรุงเทพสองร้อยกิโล
เออ
เออเรียกได้ว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจแล้วราคาดีด้วย
อ่ะ
กับของแถมแบบทำแบบจัดเต็ม
แบบตุก
แบบโครงการนั้นอะ
ๆอ่า
เห็นความสวยงามของโครงการที่เราแล้วของพี่หนุ่มไหม วันนี้เราเอามาการันตีนะ
กลัวเขาจะไม่เชื่อใช่ไหมเนี่ย
เออเนี่ยเขาจะลงต้นไม้ใช่ปะมีผลไม้แล้วก็มีล้อมรั้วปะ
เห็นไหม เออ ล้อมรั้ว
แบบนี้เลยนะ
ประตูหน่อยป่ะ
เห็นไหมทำประตูเห็นปะเสาไฟเขาก็ตั้งให้นะเห็นปะมีโซลาร์เซลล์อีกต่างหาก
เออ แต่บ้านไม่ต้องไปดูนะ
ไฟ ก็ไม่ต้องอ่ะนะของคนอื่นเขาจดหมดแล้ว
อ่า
อ่ะอันเนี้ยอันนี้เฉพาะในเวิร์กนี้นะก็มีสองโครงการ
อ่า
อ่ะมีโครงการเนี้ยคือจองหมดแล้ว
หมดแล้ว
อ่ะหมดแล้วเนี่ยเห็นปะบ้านแล้วก็อีกโครงการหนึ่ง
แม่งก็หมดไปอีกแล้ว
งานก็หมดอีกแล้วเห็นมาเนี่ยเนี่ยโครงการของพี่หนุ่มหมดเลยนะ
เออ
ที่มาสร้างเนี่ยโอ้โหสวยๆทั้งนั้นและอันเนี้ยมกรารีวิวกุมภาหมดแล้ว
อ่ะ ป๋าหนุ่มของน้องแม
ป้าหนุ่มของน้องแม่ น มาพี่หนุ่มเดินทางมาถึงโครงการสิบห้าแล้ว
โอ้โห
เนี่ย อันนี้คือต้นโครงการเลยแปลงนี้อยู่ที่ไหนยาย
นี่ไงล่ะไอ้หนู ตำบลนิคมกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีซอยหนึ่งใต้
นิคม เนี่ยซอยข้างหน้าที่เรากำลังยืนอยู่เนี่ยซอยดึงใต้แต่อันนั้นนี่นี่ดูดูคุณผู้ชมดูดู
เออ เออ อะไรอีกอะ
ดูนั่นแหละทั้งรูปทั้งทั้งข้อความอ่ะโครงการพี่หนุ่มถ้าใครยังจำได้ที่เราแล้วมาที่เรารีวิวประมาณสามโครงการที่แล้วคือปิดหมดแล้วแล้วก็เขาเด่นเรื่องถนน
นี่ อ้าว
บดอัดให้อย่างดี
อย่างดีเลย
ไม่ใช่รถแบบมาเทโรยนะ
ไม่ใช่รถอีเจ้าก็แจ็คมาดันไม่ใช่
เฮ้ยอันนี้คือรถโครงการหลวงเลยอะเออเอามาเทโรยแล้วบดอัดให้เลย
อ่า เออ
สวยๆแล้วก็จะจัดสวน
จัดสวนมีสระน้ำให้
มีทำสระน้ำให้แล้วก็วางถังให้และเดี๋ยวเงื่อนไขต่างๆเดี๋ยวค่อยดูต่อแต่ว่าหลักๆเนี่ยเป็นเป็นเป็นวิวเนี่ยสวยสวยทั้งหมดอยู่แล้ว
เออ เออ เออ
และล้อมรั้วเห็นปะล้อมรั้วเนี่ย
ล้อมรั้วลวดหนาม
เออพอประตู
เออ
ลงต้นไม้ผลไม้อ่ะสิบชนิด
สิบชนิดชนิดละสองอย่างสองต้น
มีเยอะแยะเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
เออโอ้โหดูดิดูดิน่ากินยังเลยเฮ้ย
เออ บ่อน้ำถนนสาธารณะโอ้โหมีสายน้ำหยดวางให้อีก
ใส่น้ำหยดให้อีก
น้ำใช้เองในโครงการ
อ่ะ
มีต้นไม้อีกไฟฟ้าพร้อมแปลงนี้คือเป็นแปลงละไร่ครึ่ง
นะ เริ่มต้นที่ไร่ครึ่งก่อน
อ่าไร่หนึ่งงานไร่ครึ่งสองไร่
อ่า เออ
นะสองไร่กว่าครับผม
อ่า
เออได้ข่าวว่าพี่หนุ่มเขาก็จะเปิดผ่อนด้วยสองร้อยวา
อ๋อ
อ่าลองลองเข้ามาคุยกันได้นะว่าตอนนี้เขากำลังจะเปิดถ้าเกิดมีใครสนใจถ้าเกิดว่ามีใครสนใจเนี่ยเขาเปิดเลย
เออ
นะแปลงละสองร้อยวาเขาก็จะตัดมาแปลกจากแปลงละสองไร่นั่นแหละนะใครสนใจลองติดต่อมาได้เพราะว่าก็เบอร์เบอร์ก็มีให้แล้วอ่ะ
อ๋อ เอาเบอร์ไหนแน่จ้ะอ๋อมีเบอร์ไลน์ด้วยนี่หว่าเนี่ย
โอ้โห ก็เหมือนกัน
เออ
เหมือนกันทั้งโทรทั้งไลน์
เออ เออ
นะจ๊ะแล้วฟรีโอนเห็นไหม
อ่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นโฉนดนะ
โฉนดครุฑแดงสิจ๊ะ
อ่าโฉนดครุฑแดง
เออ
คือแปลงนี้คือพร้อมโอนเลยนะครับคุณผู้ชม
จ้ะ
โฉนดแบ่งออกมาเป็นใบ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 
แบ่งเรียบร้อยแล้ว
ซื้อสดไปโอนที่กรมที่ดินแล้วเอาโฉนดกลับบ้านไปได้เลย
อ่า
นะจ๊ะเอาไปนอนกอดเลย
อ่า
เนาะกับแปลงนี้เนาะ
ถ้าซื้อผ่อนนี่เอาโฉนดมาให้ยายก่อนหรือเกี่ยวป่ะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันเอาไปให้ทำไมก็ไม่รู้
เออ
แต่เขากัดแต่เขาจัดนี่
เขากัด
ถนน ถนนกว้างทุกแปลงเลยเว้ย
เออเนี่ยแล้วบทอัดโอ้โหสุดยอดจริงว่ะ
แล้วดูแปลงละสองไร่ดิกว้างร้อยเมตรอะติดถนนนะมีที่ไหนอะ
เออ
แปลงละติดถนนแปดสิบแปดเมตรอะ
โอ้โห เออ
มีที่ไหน
ด้านลึกก็ตั้งสามสิบหกเมตรนะ
คือเอาเป็นว่าเอาเอาเป็นว่าซื้อไม่อยู่เองก็ซื้อเก็บก็กำไรในอนาคต
จ้า
เอามาแบ่งต่อได้เลยอีกสามปี
เออ
นะคนคุณคุณกำไรแน่นอนบอกเลยเพราะว่าทรงก็ทรงก็ดีอ่ะ
เฮ้ยเขาว่าน้ำในโครงการในปีละเก็บเป็นปีละนะ
นี่นี่นี่ คุณผู้ชม
เออ
โครงการจัดสรรส่วนใหญ่ผมขอบอกไปเลยน้ำจะไม่ค่อยพอใช้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ในเขตแบบภูมิภาคอ่ะ
อ๋อ ไอ้ยายกันนึกว่าเอ๊ะเห็นก็ทาสีเขียวๆนึกว่าบ้านพักยาย
ไม่ใช่
บ้านพักคนชราไง
ไม่ใช่ อันนี้คือระบบประปาบาดาลเลยอย่างดี
โอ้ใช้ระบบโซลาร์เซลล์แต่ในเนี้ย มีไฟฟ้าเข้าประปาต่างหากก็เข้าใช่ไหม
มันก็อยู่หน้าโครงการแล้วมันจะไปไหนได้
<laughs> เอายายทำไมไม่เห็นว่าเมื่อกี้เนี้ย
อินเทอร์เน็ตก็มี สาม บี บี
เออ
นะเขาใช้กันนะเห็นไหมในทุ่งในทุ่งบ้านสวนนู้นน่ะ
โครงการนู้นโครงการก่อนๆเขาสิ
โอ้โหโคตรสวยเลยคุณผู้ชมแล้วดูยิ่งยิ่งวิวฝั่งตรงข้ามอ่ะคือเขาแบบโอ้โหไม่ใช่แค่ตรงข้ามนะรอบทิศสนิทรอบแดน
เออ โน่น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 เห็นไหมโน่นโน่น
โอ้โหสนิทรอบแดน
เออ
ไปยันข้างในโครงการ
เอ็งเห็นด้วยนะแวบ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 เห็นป่ะ
ไหน
อ่างกระเสียวไงเขื่อนอะไรนะนะอ่างเก็บน้ำกระเสียวเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เย่
เออ
โอ้โห จัดเต็มจริงๆเลยกับเขื่อนกระเสียว
ไอหาดอะไรหาดทรายท้ายเขื่อน
จ้ะ
โอ้โหไปเที่ยวกันสบายๆนะ
อันนี้คือเป็นระบบที่เขาทำภายในโครงการคือจัดเต็มนะ
โอ้โห เฮ้ย
เดี๋ยวมันจะมีปั๊มปั๊มมาอีกเห็นป่ะ
เฮ้ย
อันนี้คือปั๊มแบบเอ่อไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่เอ่อโซลาร์เซลล์อย่างเดียว
อ๋อ อ่า
เขาทำเป็นระบบไฮบริดคือมีไฟด้วย
อ๋อ
อ่าเวลาแสงน้อยมันจะปั๊มไม่ได้
เออเออเออเขาก็ต่อระบบไฟเข้ามาอีกหน่อย
ใช่ก็คือไม่ว่าจะแดดจะฝนจะร้อนจะหนาวจะมีแสงหรือไม่มีแสงอันนี้ก็ใช้ได้หมด
ใช้ได้หมด
เออแบบไงพรีเมียมไหม
โอ้โหสุดยอดว่ะถ้าโครงการไม่ดีเขาจะไม่ทำใช่ไหมไอ้พี่หนุ่มเขาเนี่ยพี่หนุ่มเนี่ย
และ ก็บอกแล้วเอาแบบจัดเต็มเอาแบบถึงยายครับผม
ว่ายังไงล่ะ
อันนี้ เป็นถนนด้านหน้าใช่ไหมครับ
ถนนด้านหน้าเห็นเขาเขา ปรับเห็นไหมเขาเตรียมเขาเตรียม
อ่า อ่าครับเกรียม
เออ
อันนี้เรียกถนนซอยหนึ่งใต้
ซอยหนึ่งใต้
ของด่านช้างเราวิ่งไปแปดร้อยเมตรก็เป็นถนนลาดยางแล้ว
ลาดยาง
เออประมาณนั้น
เลยไปหน่อย
โรงเรียนด่านช้างวิทยา
เออ
อ่ะแต่ว่าสุดขอบก็จะเจอวัดอ่ามหาธาตุพนม นะ
อ่า
เราจับพิกัดมาได้วัดสวยวัดตั้งอยู่บนเขาเนี่ยแหละห่างอยู่อยู่ต้นซอย
ใช่ เออ
แต่ว่าการเดินทางเห็นไหมถนนนะมันกว้างอยู่แล้วเห็นไหมครับว่าเสาไฟมันตั้งอยู่ตรงนั้น
อ่า
นะแล้วก็เสาไฟของโครงการมันตั้งอยู่ตรงนู้น
ตรงโน้น
เนี่ยสิบห้าเมตรได้ไหมเนี่ยยาย
โอ้น่าจะกว่าว่ะเฮ้ยไอ้หลาน
สิบห้าเมตรเฉพาะถนนนะเขตถนนนะ
เออ
คือแน่นอนว่าตรงนี้อนาคตไกลในการพัฒนา
จ้า
เพราะว่าคอนกรีตเขาก็เข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เข้ามา ลาดยางแล้วคอนกรีตมาได้สักประมาณสัก ห้าร้อยเมตรมั้ง
อ่าใช่ก็เดี๋ยวไม่ต้องห่วงอ่ะคือถนนมันถนนมันหลักอ่ะยังไงก็ต้องปรับปรุงอ่ะ
เออ เออ
และนี่คือเราก็มาอยู่หน้าโครงการ
จ้ะ
นะเขาทำเข้าไปนี่โอ้โห เฮ้ยเราวัดถนนให้เขาดูหน่อยไหม
ได้เช่ เก็บดีๆเจ้
เอา มา
โอ้อุปกรณ์เองนี่ครบจริงๆเนาะ
โอ้ครบของเราอะชัดเจนอยู่แล้ว
ไม่ต้องมาประมาณว่ากี่เมตรกี่เมตรเนาะ
ไม่มาไม่มายายไปขอบนู่นดิ เท่าไหร่
อีกได้อีกหนู
ได้อีกหนูอ่ะ
เออ
อ้าวนี่มา
เอาเอาแค่ขอบหินนะแต่ว่าหลักเขตมันจะอยู่นี้ได้เหรอ
ได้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 เออหลักหลักเคไปอยู่ข้างๆใช่ไหม
เนี่ย อ้าวอ้าว เออ
มันก็จะประมาณ แปดเมตร เนี่ยแปดเมตรนะ
เอาจะจากกันไปเลยเหรอ
เออแปดเมตร
เออ
ยี่สิบหกฟุตจะเอาละเอียดกว่านี้อีกไหมล่ะ
พอพอพอยายจะงง
กี่ร้อยเซน <laughs> แล้วถนนนะเขาบดอ่านมาละแน่นเบ้า
โอ้โห เอ็งดูเอ็งดู
โอ้โหไอ้ไม้อะมันเคาะไม่สะใจเขาเอาคุณผู้ชมบอกว่าเอาหัวเคาะได้ไหม
สงสารหัวยายเหอะเคาะมาทีไรนี่ขี้เลื่อยออกมาเลยนะ
วันนี้รู้สึกว่าหัวยายจะเรียบแป้เป็นพิเศษ
ทำผมมาเมื่อเช้านี้เตรียมจะไปงานแต่งเขาดิ
ทำผมมา
เห็นป่ะ
โด่งดังอีกแล้วงานไปขโมยงานบวชใครมาเนี่ย
ขโมยงานบวชที่นู่นอู่ทองมาวันก่อนนี้
ใครเป็นเจ้าภาพก็ลองดูนะครับผม
กองใครหาย
<laughs> กองใครหายเนี่ยในแปลงก็จะเป็นยาวลงมาอย่างทรงที่เราดูในผัง
อ่ะ
เห็นปะ
อย่างสองไร่เนี่ยเอาเลยหน้ากว้างนี่
ร้อย
ร้อยเมตร
อ่ะร้อย
ด้านลึกเข้าไปเนี่ยเกือบสี่สิบเมตรนะ
ประมาณสี่สิบสวยเลย
เออ
คือด้านยาวอ่ะขอให้ติดถนนน่ะไม่มีใครเคียงหรอกผมว่าไม่มีใครเคียง
แล้วมีไม่ได้ ยี่สิบสามสิบแปลงนะมีแค่แปดแปลงนะตอนเนี้ย
มีแค่แปดแปลง
เออ
คุณผู้ชมและยาวลงไปเลยเห็นป่ะมันจะมีเขาทำตัวอย่างเป็นแบบบ่อน้ำปูผ้าใบเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันจากโครงการก่อนๆอ่า
เออเขาว่าอย่างนี้ไม่ใช่เหรอว่า ราคาไร่ละสี่แสนห้า ถ้า ไม่เอาบ่อน้ำ ไม่เอาลวดหนาม ไม่เอาที่
ก็ไม่ต้องจ่าย แล้วสรุปจะเอาอะไร
ไม่ใช่ยายก็เป็นมุกของยาย
เอาเป็นว่าไม่เอาบ่อน้ำกับไม่เอาถังน้ำดีกว่า
เออ
ไอ้ถัง สามพัน ลิตรอ่ะ
อ๋อ
อ่าเขาจะมีอยู่เป็นช้อยให้เลือกถ้าเกิดว่าเราจะเอาอ่าบ่อน้ำหรือเราจะหรือหรือเราจะไม่เอาบ่อน้ำจะเอาถังแทน
เออ
อันนี้ก็ไร่ละสี่แสนห้า
อ่ะ
แต่ถ้าเราไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอาอะไรเลย
เอ้ยแต่แต่เอาที่นะ
เออ
ไม่เอาบ่อน้ำไม่เอาถังน้ำก็สี่แสนสาม
สี่แสนสามไป
ลดไปสองหมื่น
เออ
เออประมาณนี้ไหม
ก็บ่อน้ำเนี่ยเขาขุดจังกว้างจากห้าเมตรคูณห้าเมตรเฮ้ย
yes
เออ
สามคูณห้า
เออสามเมตรคูณห้าเมตร
สามคูณห้าครับว่ามาแล้ว
เออ
แต่หลักๆคุณผู้ชมอยากให้ดูเวิร์กที่เราอยู่เนี่ยอยากให้ดูว่าโครงการก่อนๆเขาอ่ะก็ยังต่ำกว่านะ
ต่ำกว่าเฮ้ยอันนี้มันสูงกว่า
ผมถึงได้บอกว่าอันเนี้ย
ลาดลงไปเลยเนาะ
สวยกว่าแทบจะสวยที่สุดแล้วตอนที่ตั้งที่ผมรีวิวมาโครงการแก
อันนู้นเท่าไหร่นะร้อยระดับน้ำร้อยกว่าเมตรอันนี้สองร้อยเมตร
อ่ะ อันนี้สองร้อยเมตร ดูดิของเราเป็นหลังเต่าของแท้คุณผู้ชม
เออ นี่เป็นเต่าหาบหรือเต่าอะไรวะเนี่ย
เออถ้าพี่แจ็คบอกว่าของแท้ เห็นป่ะทางฝั่งนั้นเห็นไปแล้วทางฝั่งนู้นเห็นป่ะมันลาดลงไป
มิดหัวด้วยนะของเขาอ่ะ
มิดหัวจริงมิดหัวไม่เชื่อยายเรากระโดดลงไป
เออ เด็กบ้าๆแล้วยายขาไม่ค่อยดี
มิดหัวจริงๆคืออันเนี้ยมันสูงจริงๆ
เออ
ถ้าน้ำภูเขาไหลมาคือมันก็ไม่มันไม่ได้มาขังอ่ะ
มันมันลาดไปทางนู้นซะแล้ว
มันไม่ใช่แอ่งแอ่งกระท้อนใช่ไหมล่ะ
แอ่งกระทะ
อ๋อ
เออ
เออใช่มันไม่ได้แอ่งแล้วโอ้โหบ่อน้ำข้างหลังสวยเลยว่ะ โอ้น่าไปดูน่าไปดู
เดี๋ยวดูได้เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้เขายังเพิ่งจะเป็นตัวอย่างแต่เขาต้องปลูกอะไรนะปลูกต้นไม้ขอบสระ
yes ลงต้นไม้เดี๋ยวก็ต้อง
ลงต้นไม้
ล้อมรั้วลวดหนาม
อ่ะ
คือคือคุณมาจองอ่ะก็โอนเอ้ยก็ก็ล้อมได้เลย
เออ
เดี๋ยวพาไปดูหมุดด้วย
เออแล้วก็อะไรนะ กระต๊อบไม้ไผ่เอ้ยกระต๊อบของ
อ่ะ
อะไรนะ
พี่ออสกระต๊อบไม่บ่อย
พี่ พี่ออสอยู่ตรงนี้เองเลย โรงเรียนไปหน่อยเดียว
เราไม่ต้องสับสันทยายคุณภาพของพี่ออสแล้วเดี๋ยวให้ผู้ชมดูเอาเอา
เออ
น้ำมันสวยจริง
ใช่
อ่าอ่าสังเกตเสาแต่ละเสาอะเห็นป่ะมันจะมีท่อแป๊บเห็นป่ะ
ถอแป๊บ
อ๋อโอเคมันจะมีท่อแป๊บอยู่คือเขาคุมหลักหมุดมาให้เรียบร้อย
เออมันแปบนะแสดงว่ามันโดนรถทับ
ถูกป่ะ <laughs> นั่นมันแป๊บ
<laughs> อ๋อ
เนี่ยคืออันนี้ตัวอย่างนะ
เฮ้ยปูผ้าใบด้วยเนาะ
ถูกต้องครับผมเดี๋ยวเขาจะปูผ้าในเอ้ยผ้าใบ
เออ ผ้าใบ
เออถูกแล้วอะไรกันครับเนี่ย
พอพี่หนุ่มก็ปูแล้วก็ไม้ไปจิ้มให้รู้อ่ะ
เฮ้ย อย่างนี้มัน <laughs> ขมับซะดีไหมขมับ เนี่ยคือก็จะทำเป็นแบบสวยๆ
เออ
และบ่อน้ำกับภูเขาเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากัน
อ่ะ
เห็นปะ
อะไรก็ได้นะข้างหน้าภูเขาข้างหลังบ่อน้ำหรือข้างหน้าบ่อน้ำข้างหลังภูเขาอะไรแล้วแต่หงจุ้ยใคร
โหคุณผู้ชมแล้วถ้าพอมาเรามายืนอยู่ตรงกลางนี่คือ
เด่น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 
เฮ้ย ปักแปรข้างหลังก็จะสวยกว่านี้นะ
มันจะเห็นชัดไง
มันจะเห็นชัดนะ
เออ
มันเป็นทุ่งแบบโอ้โห สุดยอดอะสุดยอดดูลมดิ
เอา ไอ้เนี่ยไอ้หลาน บางคนบอกเฮ้ยต้นไม้ สิบชนิดยี่สิบชนิดเนี่ยมันอะไรบ้างวะ
มีอะไรบ้างไหนลองไล่มาหน่อยดิ
เอาฮักตายายถามเองเนี่ย
มีละมุดกระสวย
อ่ะ
เงาะโรงแรม
โรงเรียน
อ่ามีอะไรอีกนะ พุทราเอ้ยไม่มีไม่มีหยอกหยอกมีมะม่วง
มังคุด
อ่ามังคุดก็มีด้วย
อ่า
อ่า
มะยงชิด
มะยงชิด
อ่ะ
ละมุด
ละมุด
เออขนุน
ขนุนทวาย
ขนุนทวายปีเดียวอีกปีหนึ่งเน่า
เน่าที่กินไม่ทัน
อ่า อะไรอีกอะโหเยอะ
ฝรั่งกิมจู
โอ้มีฝรั่งอยู่
มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
เอาเหอะมีอะไรอีก
ยายก็ลืมเหมือนกันว่ะเฮ้ย
เอาประมาณสิบชนิดละกัน
เออ
เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อมูลให้ดู
เออ
แต่หลักๆคือความสวยความพรีเมียมต้องยกให้โครงการของพี่หนุ่มนี่ป๋าหนุ่มจัดให้ใช่ไหม
อ่ะป๋าหนุ่มจัดให
นั่น้แหละโหนี่เข้าเข้ากันได้นะเข้ากันดีนะโอเค นี่นี่ไปดูไปดูท่อแปบกัน
อ่ะเขาสวมไว้เขาสวมไว้
เห็นไหม เออแล้วก็เป็นลงหมุด ลงหมุดไปแล้วนะ
เออ
เออแล้วน้ำน้ำน้ำก็โอเคเหมือนเดิม
ก๊อกน้ำนี่ทำจากก็ไอ้ทางด่วนมอเตอร์เวย์เลยเฮ้ย
เออ
โอ้โห
จัดไป
คือแต่ละล็อกแต่ละแปลงเขาเดินไว้ให้หมดแล้ว
อ่า
อ่ะ
สนใจแปลงนี้ก็แปลงละไร่แปลงละแปลงละไร่ครึ่งสองไร่
อ่ะ
นะโทรมาเลยนะครับผมนัดชมได้เลย
อ่ะ
นะเบอร์อยู่ข้างบน
เออ
เบอร์อยู่ข้างบน
ของป๋าหนุ่ม จัดให้
โทรหาป๋าหนุ่ม
อ่า
ไม่ต้องโทรหาเราโทรหาป๋าหนุ่ม
แต่ อยากจะคุยก็โทรมาเหอะ
เออก็ได้เพราะว่า
คุย สัพเพเหระก็ได้
ใช่เพราะว่าเรารับทำโฆษณาไงเขาถึงได้ขายได้อย่างนี้ถ้าอยากจ้างก็ติดต่อมาเลย
เออ อ่ะ สองแปดเก้า Lady Channel สองแปดเก้า Lady Channel โอ้โหทำบรรยากาศประกาศ <laughs> โคตร รับทำสื่อโฆษณาทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของแบรนด์ เจ้าของสินค้าหรือตัวแทนจำหน่าย ทางสองแปดเก้า Lady Channel รับทำโฆษณาให้ท่านรับรองไม่ผิดหวัง หรือท่านจะเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าเจ้าของอสังหา นี่เลยแต่ต้องดูโพยด้วย <laughs> ของโพยเพิ่งคลอดเมื่อกี้เนี่ยบทโอ้โหเหลือเกินเลยหรือผู้รับเหมาก่อสร้างสนใจติดต่อโฆษณาเรายินดีรับทำรับงานทั่วประเทศ ในราคามิตรภาพ บริการทุกระดับประทับใจไม่ว่าจะฝนไม่ว่าจะแดดไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะหนาว เราก็ไปได้ทุกที่รับรองไม่เผ็ดหวัง
เฮ้ย ไม่ผิดหวัง
ไม่ ไม่ผิดหวังเหรออ้าวแหมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า สาม เก้า สี่ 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 เอ๊ะเอ๊ะโคตรไหมโธ่สุดยอดไหม
ไม่ธรรมดา